โอเคเลย อันนี้เป็นไฟ LED นะ 8100L นะครับ มีทั้งหมด 19 สเต็ปนะซื้อจากร้านบ๊วยเฮงไซเรนหลังสมาคมพุทธศาสงเคราะห์อำเภอแกลงจังหวัดระยองครับหรือว่าหลังลุงเจนั่นเองนะฮะ ไฟนี้ก็ออกดีหลอด1 วัตต์นะครับ อันนี้เป็นรถตอเค11เนี่ยสเต็ปนะฮะ นี่ สเต็ปเยอะครับสเต็ปเยอะนะฮะ จากบ๊วยเฮงไซเรนครับหลังลุงเจตลาดสามย่านครับหรือว่าหลังลุงเจสมาคมพุทธสงเคราะห์อำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ นี่ฮะ <laughs> สเต็ปทั้งหมด 19 สเต็ปนะฮะ ติดต่อได้ร้านบ๊วยเฮงไซเรนครับ โอเค